<laughs> หน้าหมากย่อย สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิไปหาอยู่หากิน
ค่ะ
ตามฉบับพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาแม่นบ่ค่ะพวง
แม่นจะไปลงทงลงคาลงไปง่าหาหกปูหาหอย
เออ
อืม
อย่าไปแย่งเส้นโทษละ
คือ
แย่งของ
แห้งไปกลางๆคือเออเอา
เอาถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องสิไปไต่กบไต่เขียดซะก่อน
อืม
ค่ะอาพวง
เออ
อันเขาสิไปไต่ไสนี่
ไปใส่น้ำง่ายๆนี่แล้ว
น้ำไฮหน้านี่แม่นบ่
เออ
เออเอาผ้าไปแน่เด้อ
เอามาป้ามาไกลๆเถอะ
ฮะ ไก่อยู่เด้ไก่เติบอยู่
คือ
เออ
เอางาง
เอาสาวอีสานบ้านหน้าแดนไกล
สาวอีสานมางาแกงไก่มาเก็บแกมางองอยู่เมืองกรุง จะกะงายุงจากไก่มาพบรักหนุ่มเมืองงาเจ้า ข้าเหนือแม่เอ้ยเครื่องงานเครื่องหยิก
อัน อาพวง
อืม
เฮ็ดหยัง
งุ้มบอกหอย
ว่ามันไต่กบ
มาไก่กบไปหาจังงุ้มบอกหอย
โอ้ได้บักหอยหอยยังนี่
มันก็ดี
หอยเชอรี่หอยปัง จะได้หอยเกือบ เอางมเผา โอ้คือตัวละเนาะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา หอยอีเหล่ไปจะบ่แม่นมันจมน้ำตายแล้วบ่สูแหละ มึงเฮ็ดหยัง แม่นมึงจมน้ำตายแล้วติอีนี่ ค่ะไปมาแล้ว ได้บักหอย
ค่ะ
กับอาพวง
ค่ะ
อันว่าสิไปใต้
ใต้ปูใต้หัวคนละบัดสิหมันมาหมันของพ่อวันนี้มาหมันบอกหอย
บักหอย บักหอยกับบักหอยเซอรี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่นะแต่ไทย
ไปเบี้ยบ้าน ได้ผู้ละสองผู้ และนี่คือผลผลิตที่เราไปหามาได้นะคะ อยู่กับปลาพ่วงอีกเด้ท่านเดเบิร์ด อันนี้อีปูค่ะ ไม่ได้นี่กำลังจะโด่งนะคะ อันเป็นยังไงอา อัน พี่อีกอยู่น้ำอาพ่วงบักหอยยังนี่
หอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่เขาสิเฮ็ดหยังมื้ออื่น
อันเชิญต้มลาบค่ะ
ต้มก้อย
ต้มก้อยค่ะ
แม่นบ่ค่ะอะไรแหละจ้า ไปน้ำกันสามคน
สามสาว
นี่แหละค่ะได้หลายอยู่ดิ
เต็มอยู่นี่